สวัสดีครับ วันที่ 2 กันยายน 2568 นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าครั้งใหญ่มากๆ ในวงการธนาคารไทยเลยนะครับ คือข้อมูลที่เรารวบรวมมานี่มันฉายภาพที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องสาขาธนาคารที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็การเตรียมรับมือธนาคารแบบใหม่ คือธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องบทบาทของ AI ที่ดูเหมือนจะสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย เราจะมาดูกันครับว่าอะไรเป็นปัจจัยเบื้องหลัง แล้วภาพรวมการเงินไทยตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปทางไหนกันแน่
ค่ะ ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆ เลยนะคะ ก็คงเป็นเรื่องจำนวนสาขาอย่างที่คุณว่าเลยค่ะจากข้อมูลล่าสุดกรกฎาคมปีนี้ 2568 เนี่ย เหลือสาขาทั่วประเทศอยู่ประมาณสัก 5,200 แห่งได้ค่ะ คือถ้าเทียบกับ 10 ปีก่อนนี่หายไปเกือบๆ 2,000 แห่งเลยนะคะ
โห เกือบ 2,000 สาขา
ใช่ค่ะ ลดลงไปประมาณ 1 ใน 4 เลยทีเดียวค่ะ
ใน 10 ปีนี้ถือว่าเยอะมากไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยแล้วอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆ ครับ ที่ทำให้มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ ก็คือพฤติกรรมของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังช่วงโควิด -19 อันนี้เป็นตัวเร่งสำคัญมากๆ การใช้แอปอย่างเป๋าตังนี่ทำให้คนจำนวนมากคุ้นเคยกับการทำธุรกรรมดิจิทัลมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มันก็ผลักดันให้ไทยเราก้าวไปสู่สังคมไร้เงินสดเร็วขึ้นด้วยนะคะ บวกกับระบบพร้อมเพย์ที่แบบว่าใช้ง่ายมากแล้วค่าธรรมเนียมก็ต่ำมากๆมากๆเลยด้วย ความจำเป็นที่ต้องเดินทางไปสาขาก็เลยลดน้อยลงไปเยอะมากค่ะ คนก็หันมาใช้ mobile banking กันเป็นหลัก
อืม เข้าใจเลยครับ คือพอคนไปสาขาน้อยลง ธนาคารก็ต้องปรับตัว อันนี้ก็สมเหตุสมผล แล้วในฝั่งของพนักงานล่ะครับ มันมีผลกระทบยังไงบ้างครับ เห็นมีข่าวเรื่องโครงการให้พนักงานสมัครใจลาออกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีกรณีตัวอย่างอย่างโครงการเกษียณก่อนเกษมสุขของธนาคารกสิกรไทย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยค่ะ คือเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อลดต้นทุนคงที่อย่างเรื่องสาขาแล้วก็พนักงานในส่วนปฏิบัติการนะคะ แล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับยุคดิจิทัลแบบเต็มตัวด้วย คือจริง ๆ การปรับลดคนมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่ว่าในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเข้ามาทำงานหลาย ๆ อย่างแทนที่ได้เนี่ย การปรับตัวด้านบุคลากรก็เลยเป็นเรื่องที่เลี่ยงยากค่ะ มันก็เป็นสัญญาณด้วยนะคะว่าทักษะที่ต้องการในอนาคตเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไป
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับว่าทักษะแบบไหนจะสำคัญขึ้นในยุคนี้ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้าง นอกจากสาขาที่น้อยลง การปรับโครงสร้างคนแล้ว มีคลื่นลูกใหญ่อะไรอีกไหมครับ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวงการธนาคารไทยอีก
ไทยก็คาดว่าน่าจะเริ่มเห็นผู้เล่นกลุ่มนี้เข้ามาให้บริการในไทยได้จริง ๆ จัง ๆ ก็ราวๆปี 2569 ค่ะ จุดเด่น